หวานมาก
Help Life คือกลุ่มคนและกลุ่มศิลปินที่มีคำถามในใจเรื่องเดียวกันว่า เราจะช่วยเหลือเด็กๆด้อยโอกาสในสังคมได้อย่างไรค่ะ มีอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้ เราพยายามหาหนทางและวิธีการที่จะช่วยผลักดันและส่งเสริมอนาคตของคนรุ่นต่อๆไปได้อย่างไร Help Life จึงจัดกิจกรรม Help Life Their Tomorrow Start with Us Today เพื่อชีวิตเพื่อสุขุมวิท10เพื่อช่วย
พี่จ๋า พี่จ๋า
ได้ทำดีง่ายๆทำได้ไม่ต้องเลี้ยว
พี่รถ
ในการหาความดีให้กับผู้อื่นเริ่มจากการหาตังค์บริจาคให้กับเด็กๆผู้อพยพลี้ภัยชายแดนไทยพม่า
เขาไม่ติดอ่ะ
และพบกับศิลปินที่ร่วมแสดงด้วยหัวใจไม่คิดค่าใช้จ่ายทั้งชาคริตเอลจุยจุยพิมพ์จารุวรรณพี่ก้องเสกและพีทและศิลปินที่ตั้งใจมาทำความดีกันอีกเพียบเลยค่ะคอนเสิร์ตครั้งนี้ผู้ที่เข้ามาร่วมนอกจากจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแล้ว
เขาไม่ได้ยินเขาปิดไมค์อ่ะ พี่จ๋าพี่จ๋า
ยังสามารถร่วมบริจาคเงินตามน้ำใจที่มีให้กัน ซึ่งรายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่าย จะนำไปมอบให้กับเด็กๆผู้อพยพลี้ภัยชายแดนไทยพม่า Safe Haven of Penang จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ชื่อเกมอะไรนะต่อตาต่อฟัน มายังครับ ต่อปากต่อคำครับเอาปากมาต่อกันครับ ลากมาเลยนะเดี๋ยวลองเพลงพี่ต้นกับพี่มิ้น ต้นเกิดเมื่อ ต้นเกิดเช้านี้
และถ้าคุณอยากรู้ว่าเราจะช่วยกันทำความดีแบบง่ายๆ และอยากรู้ว่า Help Life ทำอะไรบ้างนั้น ติดต่อได้ที่ helplifethailand@gmail.com หรือ www.helplife.org สมัครใจร่วมงานหรือสนับสนุนเงินบริจาคก็ได้ค่ะ ทำดีง่ายๆ ทำได้ไม่ต้องเลี้ยวค่ะ
รอเล่นนะ ไอโฟนติดป่ะครับ ขอ test ไมค์ของต้นกับมิ้นครับแล้วไมค์ของเขาอยู่ไหนล่ะครับ test ขอ test ไมค์ของพี่ต้นพี่มิ้นหน่อย อ๋อต้องใส่ไวเลสเหรอ อ๋อเฮ้ยไฮโซว่ะ
เปิดแล้วนะ
50 วิครับพี่ครับเปิดกันหมดแล้วนะครับ test ไมค์ต้น test ไมค์มิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคมา อุ้ยเอาต้องทำอะไรอ่ะ เอา จบแล้วครับ เอา กดไม่ได้แล้วมันหายไปเลยพี่ต้นทำ ได้อะไร
เน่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 
เอองั้นมาทู Fantasia แล้วกันเอาจบเลย หายไปแล้วพี่
เขย่ามันอยู่ในเขย่า อ้าวหันหน้ามาใส่ พี่คิว
เข้ารายการแล้วพี่เดี๋ยวคุยกันเข้ารายการแล้ว
พี่คิวกดเข้าไป
วอหนึ่งเรียกวอสอง
แต่ถ้ามันเป็นหน้านี้ พร้อมค่ะ
เจ็ด เจ เฮ้ยติดแล้ว เดี๋ยวขอให้พี่เล่น เดี๋ยวขอให้พี่เล่นแป๊บนึง นะเดี๋ยวผมให้พี่เล่นสองคนนะเดี๋ยวผมเล่นพี่ก่อน อีกหนึ่งรอบครับ
อ๋อ